สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย มื้อนี้กลับมาพบกับข้าน้อยอีกเช่นเคย มื้อนี้สิพามาเบิ่งข้าวในนา เริ่มสุกเหลืองอร่าม บรรยากาศท้องทุ่ง สามารถเกี่ยวได้แล้ว ข้าวเหลืองแล้วค่ะ แสดงว่าแก่แล้ว ดูของลุงของหยังบ้านแก่ โอ้ งามงาม สวยงาม โอ้ย ต้นหว้าล้มอ่างลางอยู่นั่น ทับข้าวเลยบัดนี้ ต้นหว้าสิได้เอาลงแล้ว ต้นหว้าล้ม ลมแฮงบ่ ต้นหว้าจั่งล้ม โอ้ย น้ำก็บ่ทันบกเด้อพี่น้องเอ้ย มีน้ำอยู่เด้อเบิ่ง มีน้ำ มีน้ำ ข้าวก็สวยงาม ล้มนิดหน่อยหม่องหั้น